I know you told your friend you're not okay.
สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาดูบอนสีที่ชื่อศรีเบญจรงค์กันนะคะ ซึ่งต้นนี้ที่ป้าสุเอามาให้ดูนี่คือศรีเบญจรงค์ตัวที่1นะคะ เป็นตัวที่จดทะเบียนกับ สมาคมบอนสีตั้งแต่ นานแล้วนะคะ หลายปีทีเดียว ก่อนตัวที่2เพราะศรีเบญจรงค์จริงก็คือเขาจะมี2ตัวนะคะ ตัวที่1นี่เลยค่ะ จดทะเบียนกับ สมาคมบอนสีแห่งประเทศไทย กระดูกก็จะสีขาวแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ซึ่งในรูปอาจจะแบบเป็นบอนที่ใบยาวกว่านี้ ต้นนี้อาจจะดูลักษณะเหมือนใบโพเนื่องจากการเลี้ยง ออกมานอกตู้ได้แสงเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีเปลี่ยนรูปลักษณะไปบ้าง แต่โดยทั่วไปแล้ว เมื่อเขาแก่เต็มที่กัดหัวเต็มที่กระดูกเส้นร่างแหเนี่ย จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วใบก็จะยาวกว่านี้ เป็นบอนกัดสีค่ะ แล้วก็เป็นบอนโบราณที่มีมานานมากแล้วนะคะ ต้นนี้ เป็นต้นที่1ซึ่งไม่ใช่บอนจีนนะคะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องบอนจีน เราจะพูดถึงแค่ศรีเบญจรงค์ มี2ตัวซึ่งเป็นของไทยที่มีมานานแล้ว ลักษณะเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ผู้ผสมเนี่ยไม่ทราบชื่อ แต่ผู้ที่ จดทะเบียนและตั้งชื่อก็คือคุณพยนต์ชื่นบานในปี 2545 อยู่ในตับเบ็ดเตล็ดนะคะ ต้นก็จะสูงประมาณ 25-30 เซนติเมตร เป็นบอนกัดสี พื้นใบสีน้ำตาลเมื่อเล็กๆนะคะ เมื่อโตแล้วก็จะกัดเป็นพื้นสีแดง กระดูกเส้นสีขาว ผ้าสีขาว ขอบใบมีเส้นสีเขียว ปลายใบมีสีเขียวเล็กน้อย ก้านใบยาว สีสายบัว ปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ดี นี่เลยค่ะ สำหรับต้นนี้ที่กระดูกเขายังเป็นเส้นสีแดงๆอยู่เนื่องจากว่า เขายังกัดสีไม่ได้เต็มที่ หัวยังไม่แก่ แต่เมื่อเขาโตเต็มที่แล้ว กระดูกเส้นร่างแหเขาจะขาว เหมือนกับในภาพนั้นนะคะ แต่เมื่อ บางทีก็จะมีสีเขียวบ้าง แต่เมื่อแก่เต็มที่แล้วก็จะขาวนะคะ อยู่ที่สภาพแวดล้อม อยู่ที่การเลี้ยงด้วยนะคะ ซึ่งมี ชายหนุ่ม ที่เลี้ยงได้สวยมาก ได้โทรไลน์มาถามป้าสุว่า ของเขาใช่ศรีเบญจรงค์ไหม ซึ่งเขาเลี้ยงจนแดงไปหมดเลยค่ะ พื้นใบก็แดงไม่มีสีขาวเลยก้าน กระดูกเส้นร่างแหก็แดง ซึ่งเขาเลี้ยงได้ดีมากๆ แต่ต่อไป ก็จะกัดเป็นเส้นสีขาวแบบนี้ค่ะ ก็จะมีวิ่งผ้าสีขาวขึ้นมา จะประมาณนี้นะคะ ตอนเล็กๆ พื้นใบก็จะสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งป้าสุก็ขายไปหลายต้นอยู่เหมือนกัน จะมีสองแบบนะคะ อีกแบบหนึ่งก็กระดูกสีเขียวๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ